เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกครับสำหรับแฟนๆ บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับเมื่อล่าสุดครับมีข่าวว่าสโมสรครับตัดสินใจแยกทางกับมาซาดะอิชิอิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งแน่นอนครับหลังกระแสข่าวนี้ออกมาเนี่ยกระแสแฟนบอลครับส่วนใหญ่เนี่ยมองไปในทางที่ไม่เห็นด้วยครับแล้วก็พุ่งเป้าไปที่สโมสรว่าอีกแล้วหรือรอไม่เป็นหรืออย่างไรหรือว่าปลดทำไมครับแต่ว่าคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณถอดเสื้อ BG ออกครับแล้วย้อนกลับมาเป็นแค่แฟนบอลทั่วไปเนี่ยการแยกทางกับอิชิเป็นเหตุผลแล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้และผมว่ามัน make sense ด้วยครับแน่นอนครับพอข่าวที่ออกมาตอนแรกเนี่ยก็ต้องยอมรับตรงๆผมเองก็รู้สึกไม่ค่อยเห็นด้วยว่าทำไมมีการเปลี่ยนแปลงเร็วจังนะครับทำไมไม่ให้เวลาโค้ชอิชิทำงานอย่างน้อยจนจบซีซั่นหรืออะไรก็ว่ากันไปครับแต่พออย่างที่บอกครับถอยออกมาหนึ่งก้าวครับลดบทบาทจากการเป็นแฟนบอล BG แล้วมาเป็นแฟนบอลทั่วไปเนี่ยจะมีเหตุผลหลายอย่างครับที่รองรับการเปลี่ยนหรือว่าการแยกทางกับโค้ชอิชิอิครั้งนี้นะครับแน่นอนครับสิ่งสำคัญที่สุดของการทำทีมฟุตบอลครับก็คือเรื่องของผลงานครับเราย้อนกลับไปดูผลงานของอิชิอินะครับเกือบเกือบหนึ่งร้อยวันครับที่อิชิอิเข้ามาคุมเดอะแรบบิทเนี่ยผลงานมันก็ต้องบอกว่าจับต้องลำบากครับโดยเฉพาะในเกมฟุตบอลถ้วยที่ตกรอบไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดครับในฟุตบอลช้อปปี้ครับซึ่งควรจะเป็นความหวังเดียวของ BG ในปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตกรอบไปแบบเล่นไม่ได้รูปเกมเลยครับเกมสุดท้ายกับเซรางอครับพวกเขาในโจทย์ของ BG คือต้องชนะเพื่อเข้ารอบครับแล้วสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างเป็นใจครับเซรางอโดนใบแดงก่อนแต่ปรากฏว่าทีมที่เหลือสิบคนเนี่ยขึ้นนำ BG ได้ก่อนครับแม้ว่า BG จะมาตามตีเสมอได้จากการทำเข้าประตูตัวเองของนักเตะเซรางอแต่สุดท้ายครับมันก็แซงไม่ได้จบ หนึ่งหนึ่ง BG ตกรอบนะครับแต่ถ้าใครได้ดูรายละเอียดในเกมนี้จริงๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าวิธีการเล่นแบบแผนต่างๆเนี่ยมันเหมือนว่าอิชิคุมนักเตะไม่อยู่แล้วครับทำให้แผนที่วางไว้มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดและผลงานมันก็ออกมาไม่ได้อย่างที่ต้องการนะครับก็เลยตกรอบไปซึ่งณปัจจุบันเนี่ย BG เหลือเพียงแค่เมืองไทยครับหรือว่าลีกครับเท่านั้นที่อยู่ในเส้นทางที่เหลือเนี่ยก็ปลิวตกรอบไปแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของผลงานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูผลงานครับการปลดอิชิอิการแยกทางอิชิไม่ใช่เรื่องแปลกครับย้อนกลับไปตอนอิชิออกจากทีมชาติอันนั้นน่าแปลกกว่าอีกครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผลงานเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยอิชิเก็บชัยชนะสองนัดติดโดยการไปเยือนแล้วก็เล่นในบ้านเจอไต้หวันทั้งสองเกมแต่ก็เก็บหกแต้มได้แต่สุดท้ายก็โดนปลดอยู่ดีซึ่งตรงนั้นเนี่ยดูจะแปลกมากกว่าเคสนี้อีกครับนอกจากผลงานแล้วนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะปฏิเสธไม่ได้ก็คือเรื่องราวของกับดักความเก่งครับตอนนี้ต้องยอมรับว่าฟุตบอลเนี่ยมันแยกกันระหว่างโค้ชเก่งกับโค้ชใช่ครับบางคนเก่งแต่ไม่ใช่บางคนใช่แต่อาจจะไม่ได้มีฝีมือฝีมือมันก็เรียกว่าเป็นวิถีฟุตบอลกันต่อไปครับดังนั้นในอิชิครับวิธีการของเขาคือเป็นโค้ชสายระบบครับเป็นการสร้างทีมวางแผนนะฮะแต่ว่า ย้อนกลับดูธรรมชาติของ BG ครับ BG เนี่ยเป็นทีมที่มี culture นะครับมีซูเปอร์สตาร์เยอะแยะมากมายแล้วก็อย่างที่บอกครับทีมที่ลงทุนมหาศาลนะฮะสิ่งที่มันแพงสุดไม่ใช่ค่าเหนื่อยครับแต่สิ่งที่มันแพงสุดของ BG คือเวลาครับ BG อาจจะรอไม่ได้อย่างนั้นแล้วก็สิ่งที่อิชิวางแผนไว้เนี่ยมันอาจจะตอบโจทย์ BG ได้ไม่ทันเวลาครับดังนั้นเนี่ยการที่แยกทางกันณตอนนี้มันเป็นการเจ็บแต่มันจบได้ดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าฝืนต่อไปครับมีโอกาสที่จะพังทั้งโค้ชแล้วก็พังทั้งทีมครับเพราะว่าจิ๊กซอว์ชิ้นนี้เนี่ยต่อยังไงมันก็เหมือนไม่ลงล็อกแล้วครับไม่ใช่ว่าอิชิไม่เก่งเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ของ BG เท่านั้นเองครับดังนั้นครับถ้าดูจากผลงานดูจากการทำทีมที่ผ่านมาของอิชิอิเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ success กับ BG ครับแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมโดยการเป็นกุนซือยอดเยี่ยมไทยลีกในช่วงแรกๆของการทำทีมเนี่ยแต่ช่วงหลังครับทั้งบอลลีกก็ดีบอลถ้วยก็ดีนะฮะในการเจอกับสโมสรในไทยหรือในการเจอกับสโมสรในต่างประเทศเนี่ยอิชิทำได้ไม่ตามเป้าครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ผลงานครับอย่างที่เราทราบกันถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดแทบจะทุกเกมของ BG ช่วงหลังเนี่ยวิธีการเล่นก็ไม่ได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหตุผลที่ make sense ครับในการแยกทางครั้งนี้ครับแต่สิ่งที่แฟนบอลอาจจะไม่เข้าใจและไม่เห็นด้วยก็เป็นเพราะว่า BG เนี่ยมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงโค้ชที่ผ่านมาเนี่ยห้าปีหลังครับมีรายงานว่าเปลี่ยนโค้ชไปถึงสิบห้าคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความคิดสะสมของแฟนบอลครับว่าสุดท้ายเปลี่ยนโค้ชมากี่โค้ชต่อกี่คนเนี่ยปัญหาเรื่องที่เรียกว่าวิธีการเล่นหรือในเรื่องของความสำเร็จมันยังไม่มาสักทีครับก็เลยกลายเป็นว่ากระแสแฟนบอลเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนครั้งนี้แต่สุดท้ายครับผมอยากจะบอกว่าถ้าเราถอยออกมาหนึ่งก้าวลองมองในมุมแฟนบอลทั่วไปที่ติดตามครับเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ BG ครับทุกทีมถ้าโค้ชผลงานเป็นแบบนี้ตกรอบนัดที่ควรชนะไม่ชนะนัดที่ควรเสมอดันแพ้และผลงานแย่ต่อเนื่องมาแบบนี้การเปลี่ยนโค้ชไม่ใช่เรื่องแปลกครับนี่คือบทสรุปของสโมสร บีจีปทุมครับสุดท้ายสิ่งที่มันจะพิสูจน์ตัวเองได้สิ่งที่มันจะดูเหมือนการแก้ตัวหรือการขอโทษแฟนบอลได้ก็คือเรื่องของผลงานครับกุนซือคนใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นรักษาการหรือว่ากุนซือตัวจริงเนี่ยผลงานจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าในการตัดสินใจปลดอิชิถูกหรือไม่ถูกก็ต้องรอดูผลงานของ บีจีปทุมกับฤดูกาลนี้ที่เหลือครับกับเป้าหมายการจบอันดับที่สองครับเพื่อคว้าโควต้าไปเล่นบอลเอเชียรวมถึงในเมืองไทยครับจะเข้าได้ลึกขนาดไหนจะมีลุ้นแชมป์หรือไม่ก็อยู่ที่โค้ชคนใหม่ว่าจะเป็นใครและผลงานของเดอะแรปปิดจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือเรื่องราวที่บอลเต็มแม็กเอามาฝากกันกับกระแสปลดอิชิอิที่ต้องบอกว่าตอนนี้ร้อนไปทั่วโซเชียลเลยครับใครมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของบอลเต็มแม็กซ์ด้วยนะครับ